เกี่ยวเก้า เกี่ยวเก้า
หมีภูทำอะไรลูก จะเกี่ยวข้าวเหรอ จะดูทำอะไร เก็บผักเหรอ
ตัก
อ๋อ มาเก็บผักเหรอลูก ไหนได้ผักอะไร แม่แม่ดูสิ ไหน
ไหน
น้องจะเก็บผักอะไร
จับ
โอ้ย ไปไหน
มัน เสียง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียง
เสียงรถมั้ง เสียงรถไถนามั้ง
นะ
ครับลูก
ตั้งใจ
ครับ เสียงรถไถนาแน่ๆเลย
แม่
ครับ บ้านหมีภูบรรยากาศดีไหม
บ้านบ้าน
อืม บ้านหมีภู บ้านน้องหมีภูบรรยากาศดีไหม
กัด
นี่ จะเก็บผักเหรอลูก
จะแปลกค่ะ
เอ้ยจะไปทำอะไร จะไปทำอะไร
แปลกค่ะ
<laughs> จะไปทำอาหารใช่ไหม
หลัง
อ๋อ
ลงมือ ดิงดิง
พอยัง พอยังลูก อืมต้นอะไรอ่ะ
ไหน ไหนปีน
อุ้ย หนาม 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 ไม่เอา ไม่เอา ปาเราออกไปกันเถอะ หนามเยอะ ปากลัวแมลง กลัวแมลง กลัวแมลงจะกัดเด็ก
ไร อะไร
เอ้า
แมว
เก็บอะไร เก็บพริกเหรอ
ปิ๊ก
โอ้ย พริกไม่มีเลย แม่เก็บไปหมดแล้ว
เกีย
ครับ